การเขียนโปรแกรม code.org คอร์สที่ หนึ่ง บทที่ สาม จิ๊กซอว์ เรียนรู้วิธีการลากวาง ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ บทที่ สาม จิ๊กซอว์ เรียนรู้วิธีการลากและวาง จะมีทั้งหมด สิบสอง กิจกรรมนะคะ คลิกที่กิจกรรมที่ หนึ่ง เลยค่ะ ก็จะมีคำแนะนำขึ้นมานะคะ บอกว่าให้ลากบล็อกไปยังเป้าหมายนะคะ เมื่อเราทราบแล้วก็คลิกที่ปุ่มตกลงค่ะ เราก็ทำการคลิกเมาส์นะคะ แร้งมาวางไว้ในพื้นที่ทำงานค่ะ ให้ตรงกันนะคะ สำเร็จแล้วนะคะ คลิกที่ไปต่อค่ะ กิจกรรมที่สองนะคะ เราก็นำบล็อกมาต่อให้เป็นรูปภาพที่สำเร็จค่ะ คลิกที่ไปต่อนะคะ ในกิจกรรมที่สามนะคะ จัดเรียงบล็อกเพื่อประกอบกันเป็นรูปภาพค่ะ เราก็คลิกเมาส์ค้างนะคะ แล้วก็ลากมาวางที่รูปภาพให้เป็นภาพที่เสร็จสมบูรณ์ค่ะ คลิกที่ไปต่อค่ะ กิจกรรมที่สี่นะคะ จัดเรียงบล็อกเพื่อประกอบกันเป็นรูปภาพนะคะ ในที่นี้นะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนจิ๊กซอว์นะคะ ให้เราลากวางให้สำเร็จเป็นรูปภาพค่ะ คลิกที่ไปต่อเลยค่ะ กิจกรรมที่ห้านะคะ เป็นลักษณะคล้ายจิ๊กซอว์นะคะ เราก็นำมาต่อเรียงกันให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ กิจกรรมที่หกค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เป็นการต่อจิ๊กซอว์นะคะ อันนี้คือถ้าเราทำไม่สำเร็จนะคะ โปรแกรมเขาก็จะไม่ไปต่อค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะคลิกที่เริ่มเล่นใหม่ตรงนี้ได้ค่ะ เขาก็จะถามว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่จริงๆหรือนะคะ เราก็ตอบว่าเล่นใหม่ค่ะ เสร็จแล้วเลือกวางใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปต่อค่ะ จัดเรียงบล็อกเพื่อประกอบกันเป็นรูปภาพเหมือนเดิมค่ะ เป็นการฝึกการใช้เมาส์ของนักเรียนค่ะ ไปต่อเลยค่ะ กิจกรรมที่สิบนะคะ จัดบล็อกเหล่านี้ตามลำดับตัวเลขค่ะ ก็จะเริ่มต้นด้วย หนึ่งนะคะ สอง และก็สามค่ะ ไปต่อเลยค่ะ จัดเรียงบล็อกตัวเลขเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เรียง หนึ่ง สอง สาม นะคะ มาถึงด่านที่สามค่ะ แก้ไขปริศนานะคะ เราก็ทำการนำบล็อกมาต่อเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้รูปสุนัขนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็ปฏิบัติภารกิจในบทที่สามสำเร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะคะ เราสามารถที่จะคลิกเพื่อศึกษาดูได้นะคะ พบกับบทเรียนในบทถัดไปนะคะ ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ